ก็อาจจะไม่ได้ตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไรมันก็อ๋อกูก็รู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นอย่างเงี้ยกูอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติเป็นแบบเนี้ย แต่บางคนก็อ๋อจริงเหรอ งั้นก็เข้าทางเลยสิ
อืม
บางคนเอาไปแบบเป็นเพื่อนแกล้งๆโอเคคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ
แล้วจริงๆกับผู้หญิง
สรุปมีมาจีบไหมคะ
กับผู้หญิงเรายังเรายังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
จะชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ
เออ
เออ
มันบ่ได้บ่ได้มีอย่างชอบเหมือนเดิมคือเราเคยชอบแบบไหนเราชอบแบบนั้น
อืม
อืม
แต่เราก็ชอบผู้ชายด้วย
แล้วแล้วกับเบสอะคือยังไง
ว้าย
แล้วกับเบสคือยังไง
ตายแล้ว
เออ
กับเบสเป็นเพื่อนรักกันเพื่อน
อาเบเออ
เออ
รักเพื่อนซีเพื่อน love
เออ
อืม
จริงๆตอนนี้มีข่าวจิ้นกันเนาะ
เออ
ใช่คนเชียร์ฉ่ำเลย
คนบอกว่าเราโปรโมทธุรกิจ
อืม
เป็นการจิ้นเพื่อโปรโมทธุรกิจ
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมทำยาดมฟินแหงเอ๊ะ
นั่น
เฮ้ย
ยาดมอยู่ไหนนะ
เออ
อยู่ไหนนะ
ภาพเข้า
เอ๊ะ
ส่งส่ง
ยาดมอยู่นี่หรือเปล่า
ภาพเข้าภาพ
ส่งส่งไปเลย
ตายแล้ว
เข้า
ตายแล้ว
เออ
จริงๆแล้วผมทำยาดม
เออ
เออ
แล้ว
เออ
อืม
ผมอ่ะชวนนางเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
ผมเลยว่าเฮ้ยมึงเอาเท่าไหร่วะเบส
อืม
เออ
เอาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนกันเนาะเฮ้ยฉันไม่เอาโอเคไม่เอางั้นงั้นก็เลยมาถ่ายพอวันถ่ายปุ๊บถ่ายคู่กันปุ๊บ
เออ อืม
ก็เกิดแบบ
จิ้น
เอฟ ซี เขาชอบ
อ่าเขาชอบ
ผมก็เลยบอกว่าเออคุยคุยว่าสองบาทเอาไหม
อืม
อืม
คุยคุยกับแม่เขานั่นแหละ
เออ
เอาสิแม่เขาบอกเอาสิ
เออ
อ่าเอาสามบาทเอาไหมสิบาทเอาไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่เอา
เออ
อืม
แต่แม่เขาว่าเอาสิแม่เขาบอกเอา
เออแม่เอาลูกไม่เอาเออ
ลูกไม่เอาไม่เอาโอเคงั้นก็ให้ไปเลยไหนๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เออ
ครับทุกเวลาเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกการยอดขายก็เขาได้หมด
ให้เราให้เปอร์เซ็นต์เขายังไง
ได้เปอร์เซ็นต์
แบ่งเขาอยู่แล้วเจตนาอยู่แล้วใช่ไหม
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อืมระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าให้เขาเท่าไหร่
เพราะ
ไม่ไม่ขอระบุดีกว่า
อ๋อ
พอ
เออ
บาทสามบาทเมื่อกี้
พอคนเชียร์เยอะๆแบบว่ามันทำให้เราไอ้นี่จริงไหมคิดจริงไหม
เออ
จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วในความเป็นเพื่อน
กับเบส
เออ
แต่ในเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่กล้าสาบานไม่กล้าพูดได้ว่า
อืม
ไม่หรอกไม่มีทางหรอก
อืม
เออ
เผื่อเกิดขึ้นมาอ้าวมึงบอกว่ามีทางนี่แต่
เออเออ
อืม
เผื่อมันเกิดขึ้นได้
เออ
ไม่มีใครกล้าไม่ไม่กล้าการันตี
มีเห็นที่คนเขาไปโยงว่าเบสเคยไปดูดวงไหมว่าเหมือนแบบที่หมอดูทำนายว่าแบบมันตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คอมเมนต์แบบที่แฟนคลับอ่ะเขาขุดคลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้ว่าดูดวงอะไร
ว่าเหมือนแบบ
อันนี้อันนี้ไม่เห็นดวง
เออเนี่ยหมอดูเขาบอกว่าบุคลิกมันตรงกับเราอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม เออมันตรงกับเออเนื้อคู่เบส
แต่จริงๆแล้วแฟนเขามีแต่คนหล่อๆไว้นะเราดูเราเองดูเราสิทีนี้
เราก็หล่อไง
เอาหรอหมายถึงว่า
เออ
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด
อืม
แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาแต่ว่ายังยืนหยัดว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือว่าปรึกษากัน
อืม
งานการ support กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นกระแสฮือฮาไปหมด
ก็ เมื่อเช้าวันนั้น
เออ
วันนั้นวันที่ก่อนจะโพสต์อ่ะตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่าอุ๊ย
เออ
คิดอะไรไม่ออก
อืม
เออ
ปิ้ง ก็เลยเกิดโพสต์นั้นขึ้นมา
เออ
พอโพสต์เสร็จปุ๊บเราก็ไปนอน
เออ
พอตื่นขึ้นมา หนึ่งแสนไลค์ภายในสามชั่วโมง
เออ
เออ
คนเข้าถึงประมาณเจ็ดล้าน
เออ
อืม
เอ้า แล้วก็ไปดูพอพออาบน้ำเสร็จปุ๊บ เปิดมาคือเต็มไปหมด
เออ
เปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้ว
เออ
อืม
เออ ก็ ก็เรตติ้งดีมากนะ
เออจริงจริงๆถ้ามองมันเป็นการที่โพสต์เพื่อแบบเล่นๆหรือว่าจริงๆต้องการที่จะแบบสื่ออะไรในโพสต์นั้น
จริง จริงๆแล้วล่ะคือส่วนตัวผมอ่ะมันไม่ได้แปลกหรอกเรื่องการโพสอะไรเงี้ยเพราะเราก็แต่งหญิงอยู่แล้วเสมอมันไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ได้เป็นครั้งแรกของการแต่งหญิงหรือเป็นการแบบเดบิวต์ตัวเองให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ
คือเราเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่เราเราก็พูดขำๆแต่มันดัน mass เฉยๆโพสนั้น
เออ
โอเคนะเราก็ไปต่อ
เออ
ก็เลยก็เลย ข้ามหนึ่งวันมาก็เลยเพียงแค่วันเดียวที่เราเป็นเกย์น้อย
เออ
พอพอ
อ่ะหนูยืนถ่ายดู
พอข้ามวันมาแต่แล้ววันนี้อยากเป็นผู้ชาย
เออ
กลับเป็นคนปกติดีกว่า
เออ คือแล้วแต่ feel แล้วแต่ความรู้สึก
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel
ตอนนี้เราให้คำนิยามตัวเองยังไง
หมายถึงนิยามอาทิเช่น
การการที่เราเป็นเออหรือคนคนจะคิดว่า
เรายังเป็นเกย์น้อยอยู่ไหม
เรา open เราเรา open ขนาด
เราจะเป็นยังไงหรืออะไรก็ตาม
มันก็แล้วมันก็แล้วแต่จะคิดเนาะเพราะโลก
ไหน
เออ
ใบนี้ สองพันยี่สิบห้า แอล จี บี ที คิว พลัส บวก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 
เออ
ของเราคูณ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 
เออ
วันนี้วันนี้ชอบผู้หญิงพรุ่งนี้ชอบผู้ชาย
เออ
สมมติมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับพี่ชีวิตผมว่า
เออแต่ว่าโพสต์นั้นน่ะมันเลยกลายเหมือนว่าเป็น grand opening เต็มตัวประกาศ
เออว่าฉันยอมรับว่าฉันเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย
ให้โลกรู้แล้วอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วมันก็มันมันก็คิดได้หลายแบบ
เออ
คนคิดก็อ๋อมึงเอากระแส
เออ
สองอ๋อมึงอยากเปิดตัว
อ่า
เออ
มันแล้วแต่คุณจะคิดผมก็ให้ให้กลับบ้านไป
เออ ให้ไปคิดเอาเองเราไม่ระบุ
ใช่
มันมาตอนเย็นเราปิดเลย
ไป
วันลุกขึ้นวันลุก
เออขึ้น
วันรุ่งขึ้น
ขึ้น
เออ
เราก็แบบว่าเออ ต่างคนต่างวิจารณ์ไปเนาะมันแต่ผมชอบไงยิ่งอะไรเงี้ยคนด่าเยอะผมยิ่งชอบ
อืม
ยิ่งคนพูดถึงผมก็ขอบคุณนะครับอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีในหนึ่งวันนั้น
เออ แต่แต่อย่างทิศทางคอมเมนต์คือพอเหมือนแบบด้วยเขาคิดว่าเปิดคิดว่าเปิดว่าเราเป็นแต่เขาก็แบบกลับชื่นชมว่าแบบเออ
จริงๆแล้วเราก็แอบดีใจนะเอ้ย คนไม่คนที่แบบยังไงก็รักเพราะฉันรักเธอเป็นผู้ยังฟินแลนด์
อ่า
ฉันชอบเธอทำมาหากินขยันขันแข็งเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปแต่บางคนก็จะแบบ
เออ
หรอ ก็เป็นแต่แรกก็ไม่ให้หรออะไรเงี้ย
อ่า
แปลกตรงไหน
อ่า
เราก็ยิ้มก็ชอบแสดงว่าเขาติดตามเรานี่ว่า
เออเออ
หรอไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยนะว่าไม่รู้เลยว่าเป็น
เออตกใจมากเลยเออ
ไม่เคยรู้เลย
ดูไม่ออกอะไรอย่างนี้
เออ
แมนตลอดแมนตลอดเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเซฟกูนี่หว่าแต่เราชอบแต่เราชอบเรา enjoy ทุกคอมเมนต์จริงๆครับเราไม่กลัวกันเลย
เออ เออ เออ
แต่มันก็อย่างที่บอก เอฟ ซี เราก็เขารักเราที่ที่ที่เป็นเราอะครับพี่ต่อให้วันนี้เราเป็นแบบไหนเขาก็ยังยืนหยัดในการรักตัวเราเหมือนเดิม
อืม อืม
เพราะบุคลิกเรามันชัดเจนมาอย่างเงี้ยเป็นสิบกว่าปีแล้ว
อืม
อย่างคอมเมนต์เรื่องเพศมันไปกระทบไปถึงลูกไหมบิ๊ก
จริงๆผมว่าไม่น่าเกี่ยว
กลัวจะส่งไปถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกแบบอ่านได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเนาะ
น่าจะมีเรื่องหนักกว่าเรื่องเพศไหมฮะ
โอ้ย
ถูกไหมครับคือถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องเพศมันนิดเดียวแต่ถ้าเกิดเรื่องปัญหาทางครอบครัว
เออ
มันเยอะกว่า
เยอะ
เยอะ
อยู่แล้ว
กว่าอันนี้อันนี้เบาผมว่าเบา
เออก็คือ
โค้ดนั้นโค้ดนั้น engage ยอดเปิดอะไรเปิดรับรายได้ไหม
พันกว่าเหรียญนะพี่พอเดียว
โอ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ยสรรพากรเข้ามาแล้ว
เปิด เปิดการสร้างรายได้
ก็พูดให้เข้าใจแหละพี่ก็เปิดการมองเห็นบ้างโพสเดียวพันกว่าเหรียญ
เออ เออ
เออ
โพสที่สองก็
ก็ได้อยู่
ทำอยู่
มันมีคนเข้ามาจีบไหม
เออ
พอพอเหมือนแบบเออว่าเปิดว่าแบบจะอย่างนี้อะไรอย่าง
inbox เพียบ